ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft Infinity ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย Minecraft Infinity จ้า วันนี้เราไปดูกันเลยดีกว่า ว่าเรา Minecraft จะพาพวกเราไปเล่นสนุกอะไร อุ๊ย มีรถกระบะสีแดงมารับเขาด้วย เฮ้ยคุณครูครับ วันนี้มีรถกระบะแล้วผมขอไปคนแรกเลยละกัน ใครจะเป็นคนขับครับเนี่ย อ่ะไปกันหมดเลยเหรอ ไม่ฟังครูเลยเหรอเนี่ย อ่ะครูต้องเป็นคนขับแล้วสินะ มันมีที่ว่างที่เดียว ดีๆนะครับคุณครู ไปเลยครับ จะไปที่ไหนกันเหรอครับเนี่ย นั่นสิครับ อันนี้คือที่ไหนครับเนี่ย อ๋อ อันนี้คือ Toy Shop The Toy Shop ฮะ The Toy Shop เหรอครับ เย้ ของเล่นเต็มแน่ๆเลย อ้าว ไปโดยที่ไม่เรียกครูเลยเหรอ ไม่มีอะไรเลยเหรอเนี่ย หมดทุกอย่างเลยเหรอ มีอยู่กระดูกอยู่ชิ้นเดียว เอ๊ะ ยังขายอยู่หรือเปล่าเนี่ย สวัสดีครับ โอ้โห คนเฝ้านี่คือ น่าจะไม่รอดแล้วล่ะ อะไรกันเนี่ย เหลือกระดูกอยู่ชิ้นเดียวจริงๆเหรอเนี่ย อ้าว ฟื้นแล้วเหรอ ยังไงล่ะทีเนี้ย คุณครูครับ เราต้องยังไงต่อครับ ไม่เหลืออะไรให้ผมเล่นเลยอ่ะ นั่นสิครับ ใจเย็นๆนะซอมบี้ อย่าทำเป็นคนงอแงไปได้ อ่ะ ลืมตามมาสิ ครูมีอะไรจะให้ ฮะ อะไรครับเนี่ย โอ้ย 20 นาทีผ่านไป ทุกคนก็กำลังโยกย้ายไปที่อื่น แต่เจ้าซอมบี้ก็ยังร้องไห้ไม่หยุด จะทำยังไงกับเธอดีเนี่ย ซอมบี้ ดวงอาทิตย์เริ่มจะลับขอบฟ้าแล้ว เจ้าซอมบี้มันก็ยังร้องไห้ไม่หยุด เอ๊ะ อ่ะ งั้นมาที่นี่แล้วกัน เห็นแวบๆ เดี๋ยวขอถอยหลังก่อนนะทุกคน เอ๊ะ นี่มันอะไรเนี่ย Toy Factory โรงงานของเล่นเหรอ ฮะ โรงงานของเล่นเหรอครับ เดี๋ยวครูเข้าไปก่อนแล้วกันนะ เผื่อจะมีอะไรดีๆ แต่ดูเหมือนว่าโรงงานของเล่นของเรา มันดูปิดตัวลงหรือเปล่า ทำไมทุกอย่างดูเงียบสงบขนาดนี้ เดี๋ยวครูขอเข้าไปสำรวจกันนะ สวัสดีครูฮีโร่บาย ผมวักกี้จำกันได้ไหม ฮะ วักกี้เหรอ จำได้สิ แล้วทำไมนายมาอยู่ที่นี่ล่ะ ที่นี่คือบ้านของผมยังไงล่ะครูฮีโร่บาย ว่าแต่ครูฮีโร่บายมาทำอะไรเนี่ย บอกมาซะโดยดีเลยนะ จะมาขโมยอะไรของในนี้หรือเปล่า ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งทำอะไรฉัน ฟังฉันก่อนสิ ไม่ฟังแล้วครับ เข้ามาขนาดนี้คนเดียวซะด้วย แบบนี้มันต้องเจอดีครับ กล้าเข้ามาขนาดนี้ ไม่รู้ได้ไงครับว่ากล้าเข้ามาขนาดนี้ชีวิตมันต้องถึงคาดเลยนะครับ ฮะ คาดอะไร คาดไม่ถึงละสิ เหนื่อยชะมัดเลย อย่าทำฉัน ฉันไม่ได้ตั้งใจเข้ามาในนี้ ฉันพาลูกสมุนของฉันมาด้วย
ฮะลูกสมุนเหรอฮะจะรอดกลับไปหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ยังจะมาพูดมากอีก เดี๋ยวจะเจอดีเดี๋ยวนี้แหละคุยโลบาย
ไม่เห็นใจคนแก่บ้างเลยเอ้ยเดี๋ยวมาอยู่ฉันวิ่งถอยหลังแล้วเนี่ย ยิ่งไปข้างหน้ายิ่งถอยหลังอะไรกันเนี่ย ฮะ
ที่นี่มันคือถิ่นของผมยังไงกูก็ไม่รอดหรอกครับ ไม่ต้องหนีครับ
จะไม่ให้หนีได้ยังไงดูหน้าตาแกสิโคตรน่ากลัวเลยแกจะไปทนไหว เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อย่าบอกนะว่ามีคนมาช่วยฉัน ขอบคุณมากเลยนะวิเตอร์
ทุกคนคลิปวันนี้ก็จบแล้ว แต่ว่าเรายังมีคลิปถัดไปให้ทุกคนได้ดูไปดูกันเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft Infinity ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย Minecraft Infinity จ้า วันนี้เราขอเสนอตอนเมื่อเรา Minecraft มีภารกิจแข่งขันว่ายน้ำระหว่าง Minecraft ผู้ชายและ Minecraft ผู้หญิง ไปดูกันเลยจะเป็นยังไง แต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดตอนต่อไป กรนดังเหมือนกันนะซอมบี้ ตื่นได้แล้ว ซอมบี้
ซอมบี้ ซอมบี้
โอ้โห ถ้าไฟไหม้นี่นายจะตื่นทันคนอื่นเขาไหมเนี่ย
ซอมบี้ ตื่นได้แล้ว อดหลับอดนอนมาจากไหนเนี่ย เจ้าซอมบี้โว้ยคอฉันจะแตกนะเนี่ยตื่น
ฮะ เอ้า เอ้า
นี่ตื่นได้แล้ว ตอนนี้เขาจะไปเรียนว่ายน้ำกันแล้วนะ
อะไรเนี่ย นายมาแกล้งฉันทำไม รู้ได้ไงว่าจะไปเรียนว่ายน้ำ
อ้าว ฉันก็แค่คิดเฉยๆอะ <laughs> ไม่รู้หรอก แต่นายหลับนานมากเลยนะ เกินไปหรือเปล่าซอมบี้ นี่มันในห้องเรียนนะ มันจะเกินไปแล้วนะ
ฉันว่าฉันก็ทำปกตินะ นี่มันเที่ยงไม่ใช่เหรอ แค่พักผ่อนเอง เอาล่ะ อย่าเถียงกัน คุยตรงนี้ไม่เห็นเรื่องไง ให้ทุกคนนั่งที่ให้เรียบร้อย อ้าว แล้วไก่ใครนั่นน่ะ
เฮ้ย เจ้าไก่ เข้ามาทำอะไรเนี่ย ระวังจะโดนฆ่านะ ให้อยู่บ้านดีๆ ไม่ชอบ เข้ามาทำอะไร
เออ นายทำอะไรกับไก่อ่ะเจ้าพิกแมน อ๋อ พอดีว่าฉันเก็บมันเข้าท้องไปแล้ว เออนายจะบ้าหรือไง
ก็ฉันชอบไก่นี่นา กุ๊กกุ๊กไก่ กุ๊กกุ๊กไก่
ครูจะอ้วกแตก เจ้าบิ๊กแมนอย่าทำแบบนี้อีกนะ เอาล่ะ วันนี้พวกเราจะไปเรียนว่ายน้ำกัน พร้อมหรือเปล่า
ฮะ ว่ายน้ำเหรอครับ ว่ายน้ำอ่ะ ว่ายน้ำ ผมอยากเรียนว่ายน้ำครับ
ว่ายน้ำเหรอครับ
เฮ้ย ดีจังเลยอะ
แต่ผมว่าอากาศมันหนาวเกินไปหรือเปล่าครับช่วงนี้ เอาล่ะ ไม่ต้องบ่น ไม่ต้องเสียงดังกันให้มาก เดี๋ยวเราจะไปเรียนว่ายน้ำกันแล้ว พร้อมหรือเปล่า ต้องพร้อมมานะครับคุณครูให้ไปเรียนนี่ครับนั่นสิครับ แต่ว่าวันนี้พวกเราจะมีแข่งว่ายน้ำกับสาวๆสาวๆเหรอครับพี่ก็ได้เห็นสาวๆใส่ชุดว่ายน้ำให้ดีใจจังเลยครับคุณครูไปกันเลยไหมครับคุณครูนั่นสิครับไปกันเลยดีกว่าไหมครับคุณครูผมอยากเห็นสาวๆใส่ชุดว่ายน้ำอะครับ ไปกันเลยดีกว่าตอนนี้สาวๆน่าจะรอพวกเราอยู่ผมรีบไปเลยครับผมรีบไปเลยครับผมรีบไปเลยครับ นี่คือคู่แข่งของพวกเธอเราผู้หญิงทั้งหลายทั้งมวลนี้ว้าวสารบึ้ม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 กันทั้งนั้นเลยอะ ปิงปิงพี่พิกแมนพี่ซาราเฮโยค่ะ นี่พิกแมนกลับมาก่อนพิกแมนใครก็ได้ช่วยเตือนสติพิกแมนทีสิ เอาล่ะพร้อมกันแล้วใช่ไหม คู่แรกจะเริ่มแล้วนะ ฝั่งทางผู้ชายเจ้าซอมบี้เริ่มเป็นคนแรก ครับผม เอาล่ะ นับ1 ถึง 3 1 2 3ไป อะไรอ่ะผมยังไม่ได้ลงเลยครับทำไมผู้หญิงเขาว่ายไวขนาดนั้นนะครับอ้าวแล้วทำไมนายไม่ลงอ่ะซอมบี้ซอมบี้ทำไมนายไม่ลงไปถึงเวลาว่ายน้ำแล้วนะหลับปะเนี่ย เรื่องว่ายน้ำไว้ใจซอมบี้ได้เลยครับเป็นไงครับเจ๋งใช่ไหม สุดยอดไปเลย ว้าวพี่ซอมบี้คะทำได้ยังไงกันเนี่ยสุดยอดไปเลยค่ะแหมก็พี่มันคนเจ๋งนี่นะเอาล่ะซอมบี้เป็นผู้ชนะ ตอนนี้ฝั่งผู้ชายได้หนึ่ง คนถัดไปเจ้าสเกเลตัน ครับผม สู้นะเว้ยเพื่อนสเกเลตันเอาไก่ไปกินหน่อยไหมไม่เอาอ่ะเดี๋ยวฉันจะไปว่ายน้ำนะจะให้ฉันกินไก่ได้ยังไงกินไก่ก่อนว่ายน้ำเนี่ยมันไม่ควรนะเจ้าพิกแมน แต่ฉันหิวนี่นะ เอาล่ะพร้อมกันแล้วใช่ไหม คุณครูจะเริ่มแล้วนะไป อ้าวถึงพร้อมกันซะงั้นอ่ะ
เอา แล้วแบบนี้ใครจะเป็นคนชนะครับคุณครูถึงพร้อมกันนะ
เดี๋ยวคุณครูดูภาพช้าก่อนนะ อ๋อฝั่งผู้หญิงเป็นฝ่ายชนะนะเพราะเขาหัวชนขอบสระก่อน เห็นได้ชัดเลยเจ้า skeleton
เป็นอย่างนั้นได้ยังไงอะผมคิดว่าผมถึงก่อนนะครับคุณครู
อ้าวพี่ skeleton ก็ต้องยอมรับการตัดสินของคุณครูนะคะเอาละคนถัดไปซอมบี้พิกแมน
ฮะถึงตาผมเร็วจังเลยครับเอ้ยผมเพิ่งกินไก่อิ่มๆเลยครับคุณครูรู้สึกจะปวดอึด้วยครับเนี่ยโอ้ยมวนท้องชะมัดเลยอะครับผมจะว่ายน้ำไหวหรือเปล่าอะ
เอาล่ะพร้อมกันแล้วใช่ไหมครูซอมบี้พิกแมนคุณครูจะยิงปืนแล้วนะ ไป
Hold up. Wait a minute. Something ain't right. Ah. Ah.
นายเป็นอะไรเนี่ยซอมบี้พิกแมนอ๋อผมปวดท้องมากเลยครับคุณครูไม่ไหวแล้วครับเนี่ยโอ้ยปวดท้องเหรอ เอ้ย
เย้หนูถึงฝั่งแล้วนะคะคุณครูฮิโร่บาย
อ๋อโอเค งั้นรอบนี้ฝ่ายหญิงเป็นผู้ชนะตอนนี้ผู้หญิงนำ 2-1 แล้วนะ คนถัดไปเจ้าครีปเปอร์
ครับคุณครู เกิดอะไรขึ้นกับพี่ครีปเปอร์เนี่ยทำไมรวดเร็วขนาดนี้ล่ะ
ผมถึงฝั่งแล้วนะคะคุณครู ฮะ สุดยอดไปเลยครีปเปอร์ เอาล่ะตอนนี้ก็จะเป็น2-2เท่ากันแล้วนะคนถัดไป ในแก๊ส
ครับคุณครู ผมขอใช้วิธีนี้แล้วกันครับคุณครู นายทำอะไรของนายเนี่ย
เฮ้ยพี่แกทำอะไรคะเนี่ย
ง่ายๆเลยแบบนี้เลยครับผมก็จะถึงฝั่งฝัน
วะแบบนี้ก็ได้เหรอคะ
เอาล่ะแบบนี้มันไม่ยุติธรรมเพราะฉะนั้นเป็นการโมฆะก็คือให้ฝั่งหญิงชนะไปเลยทั้งหมด3-2แล้วคนถัดไปเจ้าสลาม
ครับผม มีอะไรหรือเปล่าเจ้าวิเทอร์มันจ้องหน้าฉันทำไมล่ะเนี่ยฉันกำลังจะว่ายน้ำนะ ฉันจะพานายไปเองไปเลย เฮ้ย
โอ๊ยเจ็บนะเว้ย ฮะ
ขอโทษทีนะเพื่อนรัก ฉันขอโทษอีกครั้งหนึ่งนะ
ตอนนี้ฝั่งผู้หญิงนำ 4-2 แล้วนะฝั่งผู้ชายเร่งหน่อยอ้าวคนถัดไปวิเทอร์
ครับผม
ไป
หาอะไรเล่นสนุกสนุกดีกว่าเจ้าฉลามเตรียมตัวให้ดีนะฉันมีอะไรให้แกเล่นล่ะ
นี่วิเทอร์นายจะขี้โกงแบบนี้ไม่ได้นะคุณครูเห็นชัดๆเลยว่านายเอาฉลามไปหลอก น้องผู้หญิงคนนั้นน่ะ
ผมไม่ได้ทำนะคะคุณครู
แต่ไม่ได้ทำยังไงก็ฉันเห็นกับตา แบบนี้เนี่ยมันเรียกว่าขี้โกงชัดๆเลยนะเด็กๆห้ามทำตามนะรู้ไหม นายวางแผนกับเจ้าวิเทอร์ใช่ไหมลงไปในสระเดี๋ยวนี้เลยไป
อะไรเนี่ยไม่ฟังผมเลย
วันนี้คลิปแข่งขันว่ายน้ำก็จบแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนขอบคุณทุกคนเลยที่เข้ามาดูฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเราด้วยนะไปแล้วบ๊ายบาย